สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนลง mod Minecraft One Block กันนะครับ ด้วยแอป Mod Add-on ครับ อันดับแรกกดเข้าไปในแอปครับ search คำว่า one block B L O X เอ๊ะใช่บอกว่าเนี่ย ไม่สิ one one block อ่าไม่ใช่ one B L O C K one block รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะขึ้น ยังไม่ขึ้นเลยต้องรอก่อน นี่ขึ้นแล้ว รอแป๊บหนึ่งแล้วเราก็หาได้ว่าเราจะเอาอันไหน อ่าเดี๋ยวผมจะเอา อันอันนี้ดีกว่า แล้วก็รอดูโฆษณา กด ข้าม กด Open Game ทางขวาครับ <coughs> รอมันโหลดเข้าเกม กดคำว่า Play นี่ครับ มันจะอยู่ตรงเนี่ยครับคำว่าเนี่ยอันแรกครับ ดี ที เอ one block หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดบวกครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลง shader ด้วยครับ ถ้าใครจะลง shader กดมานี้กดคำว่า Resource Pack กดไปที่ My Pack ลงอันไหนก็ได้ครับ แต่ผมจะลงเป็น Render Dragon อันนี้ครับ กดให้เพื่อนเห็นได้ด้วย แล้วกดเล่นได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูก่อนครับว่าเล่นได้หรือไม่ โอเคครับนี่เขาเข้ามาแล้ว เราก็ teleport ไปอันนี้ครับ โอ้มีคนด้วยอ๋อถ้าเรามาทางนี้แล้วก็ teleport ไปทางนี้ครับ โอ้นี่คือ one block ครับ แล้วก็ทุบเลย อุ้ยมีกล่อง สมุดด้วย อ่านสิ เออ ว้าว ถ้าถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาแจก Resource Pack ไปแล้วนะครับ